สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพยาบาลยอดนักเล่าเช่นเคยนะคะ วันนี้ทุกคนมีสินค้าเดี๋ยวไม่ได้มาขายก่อน จะมา unbox ทุกคน ช่องอื่นใช่ไหมไฮโซเขาก็แบบ unbox แบบของแบรนด์เนมใช่ปะของแนนก็คือมา unbox อุปกรณ์ทางการแพทย์จ้าทาแดม นั่นก็คือ เราจะเอาเครื่อง อัดอากาศแรงดันบวกชนิดต่อเนื่องมาให้ทุกคนดูนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราได้ไปซื้อมาเป็นของตัวเองแล้วค่ะ ซึ่งไม่ใช่ของตัวเองนะคะ คือของคุณสามีค่ะ จริงๆต้องขอเกริ่นก่อนนะคะ จริงๆเคยเล่าเรื่อง OSA ไว้แล้วนะคะ หรือว่าภาวะหยุดหายใจขณะหลับนะคะ หรือว่า obstructive sleep apnea ไว้แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเกริ่นนิดนึงก็คือว่าถ้าหากว่าใครนะที่แบบว่ามีปัญหานอนกรนเยอะนะคะ หรือว่ารู้สึกว่านอน 8 ชั่วโมงแล้วนะ นอนเหมือนนอนเยอะแล้วว่า แต่มันก็รู้สึกเหมือนนอนไม่เต็มอิ่ม นอนรู้สึกเหมือนนอนไม่พอ รู้สึกเช้ามามันไม่ fresh อารมณ์แบบไม่ดี อารมณ์เหวี่ยง อารมณ์แบบ ไม่ชอบ อารมณ์ไม่ใช่แล้วอันนี้ หมายถึงอารมณ์แบบ <laughs> ไม่ดีอะทั้งๆที่แบบนอนเยอะแล้ว อารมณ์ไม่ดี คนเราเวลานอนน้อยใช่ไหม อารมณ์จะไม่ดี ความจำก็จะไม่ดี อะไรก็แล้วแต่ไม่ดี รู้สึกนอนเยอะแล้วแต่มันก็ยังไม่ดี ไปลองตรวจทุกคนค่ะ มันก็อาจจะเป็น โรค OSA หรือว่าภาวะหยุดหายใจขณะหลับได้ทุกคนจริงๆ คือคุณสามีเนี่ยตื่นมาแล้วเขาไม่ค่อยเฟรช รู้สึกแล้วใต้ตานี่แบบดำเป็นหมีแพนด้าเลยค่ะ ก็เลยไปลองตรวจดู โอ้โห เป็น moderate OSA ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่เครื่อง CPAP เครื่องอัดอากาศแรงดันบวกเข้าไป จริงๆนะขั้นตอนนะ คือเราต้องนัด นั่นก็นัดหมอเป็นแบบหมอแผนกหูคอจมูกนะคะ จริงๆอ่ะตรวจภาวะ OSA เนี่ยตรวจได้ทางอายุรกรรมทางเดินหายใจ แล้วก็ หูคอจมูกนะคะ ได้ด้วยแนนเลือกนัดเป็นแผนกคุณหมอหูคอจมูกนะคะ แล้วก็นัดเสร็จคุณหมอเขาก็จะตรวจร่างกายนะคะ ตรวจช่องคอ ตรวจปาก ตรวจทางเดินหายใจ ตรวจทุกอย่าง ตรวจร่างกายนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะให้ไปนัดทำ sleep test ทุกคนค่ะ sleep test เนี่ยนะคะ ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะ แบบไม่ต้องนอนค้างอะไรหลายคืนทุกคนค่ะ มันดีมากเลย ก็คือว่าเราจะไปนัดวันใช่ไหม ว่าเราจะไป test วันไหนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ 2 ทุ่ม เราไม่ต้องลางานอ่ะ 2 ทุ่มนะคะ เราก็ไปนอนที่โรงพยาบาล เขาก็จะติดเครื่องอะไรให้นะคะ แล้วก็ เช้าวันรุ่งขึ้นตีสี่กว่าๆประมาณนี้ค่ะ เขาก็มาถอดเครื่องออก แล้วก็สามารถที่จะขับรถกลับบ้าน แล้วก็มาทำงานได้เลยวันนั้น ทุกคนค่ะ แบบนั้นค่ะ เขาก็จะเอาผลไปแปล แล้วก็พบแพทย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ แพทย์ก็จะบอกว่าเราเป็นระดับไหนประมาณนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะให้เราอะไปลอง test เครื่องนะคะ ที่โรงพยาบาลก่อน ก็จะมีเครื่องให้ test เป็นแบบ auto เป็นแบบ manual นะคะ แบบไหนนะคะ ที่ถูกใจเรา เพราะว่าราคาถูก ราคาแพงอะ มันไม่เกี่ยวจริงๆอะทุกคน คือแบบลอง test แล้วว่าของแพงมันแบบ ตีลมเข้าอาจจะไม่ถูกกับเรา หรือของถูกไปเราอยากได้ของถูก มันก็ไม่ถูกกับเราต้องลองอ่ะทุกคนว่ามันถูกกับร่างกายของเราหรือเปล่า แต่ละยี่ห้อแต่ละแบบอะไรเงี้ยค่ะพอเราลองเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็นัดพบแพทย์หูคอจมูกอีกครั้งหนึ่งค่ะเขาก็จะอ่านผลผลมันจะเข้ามาเลยในระบบเพราะว่ามันจะเมมไว้ในเครื่องนะ ก็จะบอกเลยว่าอันนี้นะการหายใจเป็นแบบโน้นแบบนี้แบบนั้นนะ แล้วก็ตัวผู้ป่วยเองเนี่ยก็จะต้องรู้ว่าแบบอันไหนที่มันรู้สึกสบายใส่แล้วมันนอนหลับสบายนะ ตื่นเช้ามาแล้ว fresh แบบนั้น เสร็จแล้วเนี่ยคุณหมอเขาก็จะเขียนใบสั่งซื้อมานะคะเราก็ไปซื้อที่หน่วยวินิจฉัยทางการแพทย์ค่ะ อันนี้นะคะ คุณแฟนนะคะเขาก็เลือกเป็นยี่ห้อ ResMed ทุกคนค่ะ นี่เลยจะให้ดูหน้ากากก่อนดีกว่า นี่หน้ากากมันหน้าตาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ พอใส่มามันก็จะเป็นแบบนี้ ใส่แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็นี่ขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่4ว่าเป็น ยอดมนุษย์ ประมาณเหมือนกับแบบจะไปยานอวกาศประมาณนี้ทุกคน คือมันดูไม่น่ารำคาญหรอกเพราะว่ามันจะแบบครอบแค่ตรงจมูกนิดเดียวแบบไม่ได้ใส่อะไรไปเยอะมากประมาณนี้ทุกคน อ่ะต่อไปก็เป็นตรงกล่องนะจ๊ะตรงกล่อง นี่เลยตรงกล่องนะมันจะขยับยังไงให้เพื่อนๆเห็น กล่องแบบนี้นะคะ เขียนว่า ResMed Change Life with every breath แล้วก็มีเครื่องอัดอากาศแรงดันบวกชนิดต่อเนื่องอันนี้ค่ะ ก็คือ CPAP นะคะตัวนี้นะคะ เขียนว่า Made in Australia Power Supply and Power Cord Made in China Back Made in China อ๋อโอเค ก็คือผลิตในหลาย ๆ ประเทศเอางี้แล้วกันเนาะอ่ะ อันนี้เลยเปิดกล่องมาจ้าว้าวเราก็จะเจอกับ กระเป๋าโน้ตบุ๊กจ้าซึ่งไม่ใช่โน้ตบุ๊กนะคะ <laughs> มันก็คือ ความแบบกระเป๋า เครื่องอัดอากาศแรงดันบวก และก็มีคู่มือภาษาไทยซึ่งเหมาะกับเรามากค่ะ นี่นะคะจะวางกล่องไว้ก่อนนะจ๊ะ นี่เลยอุ้ยกระเป๋าเนี่ยดูดีนะทุกคนมันสะพายได้ด้วยนะคะ มันได้ feel แบบเวลาเราไปท่องไปเที่ยวประมาณนี้เนาะแล้วเราก็สะพายไปด้วยเหมือนแบบคนเอาการเอางาน คนขยันหมั่นเพียรคนแบบ ดูดีมีชาติตระกูลนะทุกคนแบบขยันนะคนขยันนะคนที่แบบดูเป็นคนดีอ่ะ อ่ะได้อยู่แต่ว่าจริง ๆ แล้วเป็นไงคะ เรามีภาวะหยุดหายใจขณะหลับจ้าไม่มีใครรู้จ้ะว่าเขาทำกระเป๋าแบบนี้ไม่ได้เขียนเลยจ้ะว่าเป็นโรคหยุดหายใจอะไรนะคะ ตรงนี้เลยทุกคนดีกระเป๋าถือว่าผ่านนะคะยอดนี้ทรงซิปอะไรดีนะคะ เราเปิดซิปกันมาจ้ะ เปิดซิปมาเลยจ้าเปิดซิปมาเลยจ้าเดี๋ยวนะ กดก่อนเปิดซิปมาแล้วนี่ทะแรมันก็มีความนุ่มนิ่มอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีการสอนว่าสายไฟต่อตรงนี้ตรงนี้เลยนะคะ สายไฟต่อตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น เครื่องที่ทำความชื้นนะคะ ซึ่งเราไม่ได้ต้องใช้อันนี้เสียบเข้ากับอันนี้ แล้วก็มีสายไฟปลั๊กอะไรตรงนี้อ่ะ มี แล้วก็มีคู่มือนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ เล่มหนาๆนะคะ เราไปอ่านภาษาไทยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ก็มีภาษาจีน ภาษาหลายภาษามากเลยทุกคนค่ะ หลายภาษามากเลยนะคะ จีนเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ย แล้วก็เครื่องตัวนี้เลย พระเอกของเราค่ะ นี่ ResMed ตัวนี้นะคะ นี่เลยค่ะที่ 20,000 กว่าบาทค่ะทุกคนค่ะ สิทธิประกันสังคมนะ จ่ายเอง แบบนึงอย่าพูด อย่าพูด อย่าพูดน้ำตาจะไหล จ่ายเองจ้ะ ต้องเก็บเงินซื้อเครื่องนะคะ ใครที่เป็นโรคภาวะหยุดหายใจขณะหลับนะคะ เริ่มหยอดกระปุกได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าใช้สิทธิประกันสังคมเหมือนแนนนะคะ เหมือนสามีแนนนะคะ แต่ว่าสำหรับสิทธิราชการเหมือนจะเบิกได้นะทุกคน ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยจริงๆ แต่ว่าเราสิทธิประกันสังคมไง อย่าพูด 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 โอเค ข้ามไปเลยเรื่องนี้ ตรงนี้เลยทุกคนค่ะ เครื่องเป็นแบบนี้นะคะ และที่จะต้องเสียบเข้า อันนี้ที่เครื่องทำความชื้นตรงนี้ เสียบเข้าไปตรงนี้ แต่เราไม่ได้ต้องทำความชื้น เราก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ เขาบอกว่าเสียบไว้อย่างนี้เฉย แล้วก็นี่เลยตัวเครื่องเนาะ แล้วก็จะเป็นสาย โอ้ยสายดูดีอยู่นะทุกคน สายเป็นแบบสีเหมือนแบบยานอวกาศอะสวยอยู่ นี่นี่นี่ ไม่ได้แบบสีขาวเหมือนเครื่องซักผ้าหรือว่าสายท่อซิงค์ล้างจาน ดีอยู่นะ แต่อย่าเป็นนะดีกว่าทุกคน ไม่เปลืองตังค์ดี อ่ะ แล้วก็อันนี้สายไฟ อันนี้ก็เหมือนกัน สายไฟ ก็ดูดีเหมือนแบบฟีลเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรแบบโน้ตบุ๊กเนาะ สายไฟโน้ตบุ๊ก มันก็จะเป็นช่องๆแบบนี้มา โอเคทุกคน แต่จริงๆ ถ้าใครบอกว่า แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้เป็นแบบตื่นมารู้สึกแบบไม่ fresh อะ แต่ว่าเรายังไม่ตรวจ แล้วเราซื้อมาใส่ได้ไหม ไม่ควรนะทุกคน ไม่ได้เลยดีกว่า เพราะว่าเราจะต้องให้คุณหมอเป็นคนสั่งเท่านั้นนะจ๊ะ อันนี้ ลาไปก่อนกับเครื่องนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครสงสัยว่าเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็ไปพบแพทย์ดีกว่าค่ะ เพื่อที่จะแพทย์จะได้วินิจฉัยนะคะ แล้วก็ตรวจ sleep test นะคะ จะได้รู้กันไปเลยค่ะ ว่าเป็นภาวะหยุดหายใจขณะหลับหรือเปล่านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แนนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพยาบาลยอดนักเล่าตัวน้อยๆคนนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนกับเครื่องนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย